เดี๋ยวขอรัตนาพระอาจารย์โชคชัย ฉันทวโร พระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 47 สังกัดวัดโพธาราม ตำบลกระสัง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ อายุ 62 ปี พรรษาที่ 3 ขอรัตนา
อันความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นเพราะความอยาก ต้องลำบาก หอบสังขารแสวงหาเพราะทำตามกิเลสมันชักพา ทำให้ค่าของชีวิตเราลดลง ถ้าอยากอยู่ในโลกนี้อย่างมีค่าเราต้องมาฝึกจิตใจอย่าให้หลง ทำหน้าที่ของเราอย่างซื่อตรง แล้วก็เอาอย่างองค์พระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกล่าวสอน ว่าอย่าทำใจร้อนกันเลยหนา มีสติกำหนดรู้ทุกเวลาเพื่อกำจัด ตัวอวิชชาให้หมดไป ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แม้นจะปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพ พระครูประกาศสมาธิคุณ เจ้าอาวาสวัดสุวรรณประสิทธิ์ เจ้าคณะแขวงคันนายาว ผู้อำนวยการศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครด้วยความเคารพยิ่ง ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่เคารพรักทั้งหลาย ครับวันนี้ดีใจนะครับ ที่ได้มาพบปะ พระวิปัสสนาว่าที่วิปัสสนารุ่น 49 นะครับดีใจก็ขออนุโมทนานะครับที่ท่านทุกท่านตั้งใจมาอบรมนะครับ 20 กว่าวันแล้วนะครับ ที่ได้ท่านมาณที่นี้นะครับ เชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านนะมีความ รู้ความสามารถนะครับที่ครูบาอาจารย์ได้ ถ่ายทอดให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ฝึกท่าแรกถึงท่าที่5นะครับทุกท่านก็เก่งขึ้นนะครับ ก็มีความ ทุกท่านมีความตื่นตัวนะครับมีความกระตือรือร้นนะครับมาที่นี่มาฝึกมาหัด มาปฏิบัติตนนะครับฝึกหัดตนให้เป็น ที่ ความกระตือรือร้นนะครับให้เกิดความมั่นคงขึ้นนะครับว่าอยู่ที่วัดเราไม่ได้ฝึกอะไรนะครับพอมาที่นี่เราได้รับการฝึกอบรมนะไม่ว่าจะเป็นการเดินการนั่งนะฮะ ทุกท่านก็ทำได้ดีนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ผมขออนุญาตเท้าความนะครับ ก่อนที่ว่าผมจะมาเป็นพระ มาอบรมที่นี่นะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ผมบวช1 พรรษานะครับว่าจะสึกแล้วนะครับ ว่าจะลาสิกขานะครับในระหว่างกลางพรรษานั้นนะ สวดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยว่าจะขอสึกแล้วจะลาหลวงพ่อสึกนะครับหลวงพ่อท่านบอกว่า พระที่จะสึกนั้นต้องไปปริวาสก่อนนะครับ แล้วก็รับกฐินนะจากนั้นก็ค่อยสึกนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปปริวาสนะครับ ตามคำสั่งของหลวงพ่อนะครับไปปริวาสที่วัดป่าศรีนวลนะอำเภอสังขะอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ไปเจอพระ รุ่นพี่นะครับ พระวิปัสสนาจารย์รุ่นพี่นะครับท่านก็ไปช่วยงานวิปัสสนานะครับช่วยงานปริวาสนะครับ ก็เห็นท่านโอ้โหพูดจา ดูดีมากเลยครับฟังแล้วก็เกิดความศรัทธานะครับ เกิดความศรัทธาขึ้นมาครับก่อนจะจบปริวาสนะครับ ท่านยังให้ เบอร์โทรและชิปนะครับแจกทุกองค์เลยนะครับที่ไปปริวาส ผมองค์หนึ่งนะครับที่ได้รับกับมือแล้วบอกว่าและถามว่าผมอายุ60แล้วจะไปไหวไหมครับ ไหวถ้าตั้งใจว่างั้น ผมก็ดีใจนะครับว่าเรา เห็นแล้วมันก็ปลื้มนะครับมาก็มาถึงวัดก็คิดแล้วคิดอีก ก็ตามภาษาคนอายุมากนะครับ60แล้วนะครับ จะสึกหรือจะอยู่กันแน่คิดในใจอ่ะ เอาชิปมาอ่านนะมาดูก็ศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย ตรงนี้แหละครับเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจผมทันทีเลยครับ อยากไปรู้อยากไปเห็นว่าเอ๊ะ ศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยมันอยู่ที่ไหน เกิดมา60ปีแล้วยังไม่เคยเห็นนะฮะยังไม่รู้จักนะครับ ที่รู้จักก็เพราะอาจารย์เขาให้มานะครับอาจารย์ที่ไปช่วยงานนะฮะ อาจารย์หนุ่มๆนะท่านพูดเก่งมาก โอ้เห็นพูดแล้วนี่โอ้ยทำไงผมจะพูดเก่งเหมือนท่านนะ เรามีความคิดเกิดบทแรงบันดาลใจขึ้นนะครับแล้วก็ศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยอีก อ่านแล้วโอ้โหมันทึ่งมากเลยครับ ถึงวันดีคืนดีก็โทรหาอาจารย์นะฮะที่ให้เบอร์โทร มีตั้ง 4-5 อาจารย์นะครับโทรหาองค์นั้นองค์นี้ก็ไม่รับองค์นี้มารับองค์สุดท้ายนะครับคิดว่ามีหวังแน่นอนนะ มีอาจารย์ปี๊บอาจารย์ปุณอาจารย์ดุลอาจารย์โอเล่อาจารย์อะไรหลายๆองค์นะครับท่านก็บอกว่า ให้นั่งรถไฟ2 ทุ่มแล้วลงบางเขนนะครับจากนั้นก็ ต่อรถแท็กซี่นะครับไปวัดสุวรรณประสิทธิ์นะครับ บังเอิญผมโชคดีนะครับไปลงถึงนั้นประมาณตี 3 กว่าๆตี 4นะครับ แท็กซี่มาก็ มาพอดีมารับว่าถามทันทีไปใส่อาจารย์เพิ่นว่า ผมก็ว่าไปวัดสุวรรณประสิทธิ์โอ้ยบ่ยากบ่ยากมากมากนะ กับพูดลาวนะผมก็ดีใจนะเจอคนลาวด้วยกันบอกแค่วัดสุวรรณประสิทธิ์แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่ามีคนก็พูดมาหลายๆคนบอกว่าไปกรุงเทพนี่ถ้าไม่รู้จักวัด เราเข้าวัดเขาไม่ได้นะครับก็บอกว่าไม่ให้เข้าผมมาคิดนะถ้าเราไปเจอวัดที่ให้เข้าจะทำยังไงเนาะเราก็ลงตาบ้านนอกนะ เสาะตะราวนะเขมรนะ คงจะรู้นะเสาะตะราวด้วยนะ แม่ไปก็ แท็กซี่ก็พามาครับมาถึงวัดสุวรรณประสิทธิ์ก็เจอครูบาอาจารย์ต้อนรับขับสู่อย่างดีนะครับให้มาที่พักนะครับ ถามแท็กซี่บอกว่า ค่ารถเท่าไหร่บอกว่า บ่หลายดอก130 บาทพี่วะ จ่ายพูดว่า330 บาทครูบาอาจารย์ก็รับขึ้นไป อยู่ชั้น2ครับพักนอนอยู่นั่นครับมาวันที่5นะครับ วันที่5เดือน ธันวาคมครับหลังจาก งานของ วันพ่อเสร็จนะครับวันที่วัดผมนี่วัดอำเภอวัดอยู่ในอำเภอนะครับ ก็จะทำบุญนะข้าราชการบนอำเภอและพ่อค้าประชาชนก็จะทำบุญนะครับทำบุญวันพ่อเสร็จแล้ว ตอนเช้ามาผมก็ไปบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเนาะเสร็จแล้วนะครับบินพอสายๆผมก็ ไป กราบหลวงพ่อ โอ้กราบไปแล้วครับกราบก่อนที่จะมาแล้วครับบนโบสถ์ว่าหลวงพ่อครับ ผมจะไป อบรมพระวิปัสสนาครับที่กรุงเทพมหานครท่านไม่พูดเลยครับ ท่านเฉยพูดไปเรื่องอื่น ผมก็ เธออยู่นาต้องอันรัวที่จะ <laughs> ไม่รอดแล้วผมอย่างนี้คงไม่ได้ไปนะเนี่ย ท่านไม่คุยด้วยเลยครับ จากนั้นก็มีโอกาสท่านไปอินเดียนะครับ ไปอินเดียผมจะกราบได้บอกท่านแล้ว ยังไงยังไงก็ต้องไปละวิปัสสนาจารย์เคลื่อนที่แห่งประเทศไทยเนี่ยมันกินใจตรงนี้จิตใจก็ตื้น ตันมากเลยครับอยากจะไปเห็นไปมาอบรมนะครับ วันที่5หลังจาก บิณฑบาตเสร็จก็ นั่งรถ มารอที่คิวรถนะครับ ทั้งเณรทั้ง ลูกศิษย์ในนั้นก็โทรบอกหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงตาโชคไปกรุงเทพแล้ว เขาก็โทรบอกผมก็ได้ยินอยู่ครับผมก็เลยว่าไม่เป็นไรบอกหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อก็โทรมายังไงไม่รู้ผมไปนะ ไปก็ไปนั่งรถนะครับ มาถึงวัดสุวรรณประสิทธิ์นะครับ ประสบการณ์ที่ได้มาอบรมพระวิปัสสนาจารย์นะครับมันก็มีเยอะครับได้ความรู้นะครับ ที่แรกผมเองก็จับไมค์ไม่เป็นเลยครับ จับไมค์นี่สั่นเนี่ยพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับ ตั้งแต่ตั้ง สุภาษิตต่างๆนี่ไม่ได้เลยนะครับมันสั่นไปหมดเลยลืมเลยถ้าจะให้พูดไมค์ให้ร้องเพลงดีกว่าคิดในใจนะ ถ้าจะให้มาจับพูดไมค์ไอ้พูดบรรยายเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับให้ร้องเพลงจะดีกว่าพวกเราถนัดในร้องเพลงสมัยก่อนเนาะจับไมค์ก็ร้องได้เลยพอมาเห็น มาจับอย่างนี้โอ้ยสั่นนี่ก็ได้มาก็ได้ความรู้จากวัดสุวรรณประสิทธิ์นะครับ มีครูบาอาจารย์ท่านชี้แนะท่านสอนนะครับ อบรมเกี่ยวกับการพูดการสัมโมทนียกถา การพูดต่างๆนะครับนะดูว่าผม นับว่าผม มีบุญมากเลยนะครับอยู่วัดไม่ได้อะไรนะครับ พรรษาเดียวคิดว่าจะสึกแล้วนะพอมาฝึกอบรมตรงนี้ ปีนี้ก็ปีที่3เลยครับยังอยู่นะครับ ก็พรรษาแรกพรรษา2ก็มาอีกมาเป็นพระพี่เลี้ยงปีที่แล้วนะครับเพื่อความมั่นใจนะปีแรกไม่มั่นใจนะครับปี2มาอีกครับอยากจะมาไม่เห็นพันธมิตรมาเห็น พี่น้องเราที่มาอบรมก็ได้รู้จักอีสานเหนือใต้นะครับรู้จักกันหมดนะครับมีอะไรงานมีงานมีการแล้วก็โทรหากันนะช่วยกันนะครับ ทีนี้ วันดีคืนดีหลังจากจบเนี่ยครับปีที่แล้วนะครับ มีโอกาสได้ไปช่วยงานที่สระแก้วนะครับ มีพระ พี่เลี้ยงรุ่นพี่นะครับท่านรุ่นพี่ท่านก็ชวนไป ที่นู่นก็ปฏิบัติธรรมนะฮะ ไปก็โอ้ไปถึงนู้นเจ้าคณะตำบลท่านก็ จบวิปัสสนาเหมือนกันครับเป็นพระวิปัสสนารุ่นพี่นะครับท่านพูดดีมากเลยอยู่นั่นนะท่านด็อกเตอร์อะไรจำไม่ได้นะครับ ทาง วัดหนองคันชอนี่ครับอำเภอเมืองสระแก้วนะครับ หนองคันช่อนี่แหละ คลองคันช่อ จำไม่ได้นะ มันไกลๆมันพูดไม่ออกนะตรงนี้ก็ท่านก็มาต้อนรับอย่างดีเลยครับวิปัสสนามาจากกรุงเทพมาช่วยงานนะ มีญาติโยมนะครับ มาปฏิบัติธรรมเนี่ย40 กว่าคนนะ มานั่งปฏิบัติมางานนั้นนะงาน7 วันนะครับ พวกผมไปจากกรุงเทพปีที่แล้วนะครับ ไปก็ท่านก็ให้จัด ให้พวกเราเลยที่ได้อบรมมาเนี่ยได้ความรู้อย่างนี้แหละครับ ไปสอน โยมนะครับอย่างเช่นการเดินการนั่งนะครับ ต่างๆนี่ก็แนะนำโยมก็ชอบด้วยนะครับทางโน้นเห็นพระ ไปจากมาจากกรุงเทพไปช่วยนี่โอ้ยชอบมากเลยพูดคุยก็จะพูดลาวเนาะทางโน้นบอกลาวนะ <laughs> ไอ้ผมเขมรนะเขมรเต็มนะ เขมรสวยนะครับ3 ภาษานะฮะพูดสวยกับผมก็ได้เด้อสวยเขมรได้หมดครับ ครับ ลาวก็ได้อยู่ครับว่าได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ครับ ทีนี้นะครับ ทางโน้นเขาจะ สวดสารพันยะใช่ไหมครับ เขาจะสวดเป็นสารพันยะอย่าง จุดเทียนก่อนจะทำวัดนี่เขาก็ร้องเป็นจุดเทียนเนาะ แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุดตัวนี้แหละครับเราก็ไปเห็นเขาทางนี้เขามีอย่างนี้นะเราก็ได้ความรู้ตัวนี้อีก พอจบจากนั้นเขาก็สวดในนั้นเองครับแผ่เมตตาหลวงนะฮะ เราไม่เห็นไปเห็นในนั้นเราก็ทำตามเขาก็ร้องอ่ะแผ่เมตตาหลวงมันก็ร้องตามนึกว่า มันก็มีบอกว่า ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวง มีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูป่า แม่น้ำเย็น เพราะมากเลยอยู่นู่นนะครับแต่ผมไม่เพราะนะคนเขาร้องว่าโอ้โหโยมทางนี้เขาร้องเพราะมากเลย เราก็มีนอกก็ได้ตัวนี้นะครับ พอจบมาครับ จบจากนั้นมาก็ได้ไอ้คลิปตัวนี้นะครับมาถึงวัดผมตอนเข้าพรรษานะครับ ก็มีโยมมาปฏิบัติธรรมนะครับที่วัดผมเจ้าคณะอำเภอก็บอกว่าพระโชค โยมมาปฏิบัติธรรมพาโยมสวดมนต์ทำวัดนะวันนี้ไอ้พรรษานี้วะ ไอ้ผมกำลังจะว่า ขอตัวไม่ทันแล้วท่านก็เดินไปนะเสร็จเลยทำไงเนาะว่าคิดในใจคิดไปคิดมาอยากจะไปลอง พาโยมสวดมนต์ปีนี้ เผื่อว่าเราจะได้ฝึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จากนั้นโยมก็มาปฏิบัติธรรมก็วันแรกก็ประมาณ20กว่าคนนะครับ20มาปฏิบัติธรรมณวัดผมนะครับวัด อำเภอวัด โพธารามอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับไม่ใช่วัดกระสังนะ อำเภอสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ทั้งพรรษานะครับโยมก็อยากจะมาก็ถึงก็มาบอกเอามาพูดนะทางนู้นก็พูดเขมรนะว่าลูกบ้อง ไงเนี่ยสวด สารพันยะทาไอ้นี้นะ สวดสารพันยะเกี่ยวกับ ปลงสังขารนะครับไอ้ผมก็เอ๊ะไม่รู้ทำนองจะทำไงเนาะตามใจโยมอย่างเงี้ยโยมขึ้นก่อนต้นเสียงก็ขึ้นก่อนเลย ยังเอา ยังไงปลงสังขารยังไม่รู้ทำนองเขาพากันสวดไปตามกันเลยกับว่าหลวงพี่ตามกันเลย ผมก็ขึ้นตามเขาก็เนาะไปเลยครับ มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุข หมดทุกข์มิได้ตัณหาหน่วงหนักคอยชักหน่วงไว้ฉันไป ไม่ได้ตัณหาผูกพัน โยมที่มาเนี่ยเขาชอบนะครับ ชอบร้องอย่างนี้ตามสารพันยะเราก็ตามใจโยมนะฮะตามใจโยมที่มาเนี่ยถือว่า น่า จะดึงใจโยมได้แล้วอย่างนี้โยมชอบสารพันยะเราก็ร้องตามเงี้ย ฮะ ไปมาขึ้นมาลูกบ้องพูดภาษาเขมรนะหลวงพี่ วันนี้อยากจะร้อง พระคุณบิดามารดาสารพันยะแบบสารพันยะนะ ทำนองไม่รู้ทำไงโยม ตัวพังคะเนียกับบ้านเฮ้ยกับทานแจ้นะ แล้วก็ว่าเอ๊ะทำไงเนาะก็เลยว่า อ่ะไปด้วยกันให้โยมเป็นต้นเสียงเป็นต้นเสียงแล้วก็ร้องไปพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยโยมก็ชอบร้องนะ ไอ้แบบสารพันคุณบิดาบรรดานะครับบอกว่า โอบิดาและมารดา บุญคุณนั้นนะดังแผ่นฟ้า แผ่นดิน พระประถมบรมคุณมุนิน ทั่วทั้งแผ่นดินยอมยกย่อง บูชา โยมชอบมากเลยฮะเขาร้องกันโอ้ยทุกวัน มาทุกวันก็อยากจะร้องตัวนี้ตามใจโยมอ่ะเอาเลยโยมอยากจะร้องอะไรบอกมา เนี่ยโยมเริ่มเข้าแล้วครับเข้าที่แล้วโยมก็ชอบร้องสารพันเราก็ตามใจโยมนะฮะ จากนั้นวันดีก็ดีก็อยากจะมาร้องอะไร ได้แผ่เมตตาหลวงไปจากวัด สระแก้วนะไปถึงโยม มีแผ่เมตตาหลวงมาฝาก แล้วก็ ไป ถ่ายเอกสารก็แจกโยมแจกโยมนะโยมที่ไปนะ20 กว่าคนนะวันแรก ก็ให้โยมร้องด้วยกันร้องพร้อมๆกันครับเกี่ยวกับไอ้เมตตาหลวงนะโยมก็ พาใหญ่เลยครับมีที่ไปนั้นก็มีมาปฏิบัติธรรมมีผอ.อยู่2 คนนะฮะผอ.นี้เดินบรรยายธรรมทั่วนะครับ แถวเรือนจำไปหมด นะครับแล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดผมนะครับมีผอ.มีคุณนายผอ.อีก3 คนนะครับไอ้ผมความรู้เราพรรษาแค่นี้จะมีความรู้อะไรไปคุยกับเขาเนาะคิดในใจนะครับ มีผอ.มีคุณนายผอ.ทีนี้ ทำยังไงล่ะจะได้ใจคุณนายนะครับผอ.ท่านไม่ เราพูดอะไรท่านก็ไม่ฟังแล้วนะครับเพราะว่าความรู้ของท่านก็ระดับผอ.ใช่ไหมครับ ก็เลยว่า เหตุคิดเห็นสารพันยะทีนี้ ถ่ายเอกสารให้โยมเนาะ โยมลอง ไอ้แผ่เมตตาหลวงหน่อยเนี่ยเผื่อว่า เราจะได้ร้องพร้อมกันเนี่ยโยม ก็ถ่ายให้โยมก็เริ่มเลยนะครับต้นเสียงคุณนายผอ.เริ่มก่อนคุณนายก็เป็นไอ้เสียงดีมากเลยนะร้องเนี่ย ขึ้นต้นเนี่ยโอ้โห ร้องแบบว่าทีนี้ พอร้องไปร้องมาก็โยมที่อยู่ที่มาบอกว่านาลูบ้องมาเถอะเมตตาล่วงทางจอนะ แต่นี้ถึงมาไทยโอ้ยที่แต่ถึงมาไทยเอกสารด้วยเนี่ย เอาก็ถ่ายให้วันมาจาก20มาเป็น30นะครับวันพระเอา30กว่าๆนะครับ มาผมเองก็ มีตัวนี้แหละครับ ที่ได้อบรมมาตัวนี้แหละไป ได้บอกโยมได้คุยกับโยมได้พาโยมทำปฏิบัตินะครับที่เรามาปฏิบัตินี้ได้ความรู้จากนี้นะครับ ไปไม่ว่าจะเป็นการ แผ่เมตตาเป็นการ ร้องสารพันยะผสมผสานกันนะครับ ได้ใจโยมนะโยมชอบมากเลยโยมบอกว่าโอ้ ปีหน้านี่ลูกบอกมีตัวนาเด้อมโนวัดนี่ทีเด้อตาหนูให้บรรทาหนึ่งตัวนาเนาะนี่ท่านใจ โยมก็อยากให้มาบอกว่าจะไปไหนนะว่าให้หลวงพี่อยู่วัดนี้ก่อนเด้อว่าจะไปไหน ว่าโยมมันอยู่ไม่ได้หรอกปีหน้านี้ต้องไป ช่วยศูนย์วิปัสสนาแล้ววิปัสสนาอยู่กรุงเทพ เอาโมกับตาโตกับริบโมเด้อนะโมที่มันมาบ้านเด้อนะนิมนต์ทุกเรื่องท่านเจ้านะ ตอนนี้มนต์ไว้เลยห้ามไปไหนวะ อยู่มาอยู่ที่วัดโพเนี่ยวัดไอ้ของเราเนี่ย มีทั้งเขมรเนาะ เอาคนเขมรก็พูดกับเห็นอย่างพระพวกเราก็ว่า ลูกบ้องตัวน้ายเนาะหลวงพี่ไปไหนพูดอย่างนี้นะ ถ้าอย่างคุณนายผอ.ก็บอก นิมนต์เจ้าข้าจะพูดเพราะอย่างนี้นะ นิมนต์เจ้าข้าหลวงพี่จะไปไหนเนาะเนี่ยพูดนะก็พูดดีแต่โสตเราก็ลูกบ้องตัวหน้าใช่ไหมพูดไปกันเองไงกันเอง นี่ครับประสบการณ์ต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมได้จากนี้เราไปจากศูนย์นี่นะฮะ ว่าจะเป็นการ พาโยมเดินพาโยมนั่งนะครับ แล้วก็ ประสบการณ์ที่ไปช่วยงานนะฮะช่วยที่วัดต่างๆแล้วแต่นะครับเราก็ได้ตัวนี้ ไปถ่ายทอดตัวนี้ให้กับโยมที่เขามาปฏิบัติธรรมนะครับ เพราะว่า เชื่อเหลือเกินว่าท่าน ทุกองค์ที่มาอยู่ที่นี่นะครับ กลับไปภูมิลำเนาแล้วจะต้องนำความรู้ตัวนี้ไปถ่ายทอดต่ออีกนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับที่มาในนี้สู้ๆนะครับวันนี้วันที่23แล้วนะครับ ผ่านมา20วันแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าไปสู่วิชาการนะครับ วันนี้เราก็มาฝึกหัดพัฒนาตนนะครับ มาเปลี่ยนทัศนคตินะครับเปลี่ยนทัศนคติจากการ เดินเฉยชาคุยกันมากเดี๋ยวนี้ท่านไม่พูดไม่คุยแล้วเห็นปิดวาจาหลายองค์นะครับ แม่ชื่นชมมากเลยนะครับปิดวาจาไม่พูดไม่คุยนะครับถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ปีนี้ท่านมาโชคดีมากเนื่องจากว่าไม่มีฝนนะฮะปีสมัยพวกผมนะปีที่ผมมาปีแรก ฝนฟ้านี่ลงเลยครับพึมริมเลยครับเปียกกันนะครับ ปลายฝนต้นหนาวช่วงนั้นน่ะลมหนาวมาอีกระลอกหนึ่ง หนาวกันโอ้โหช่วงนั้นนะคิดยังไงตามโมโตรบ่นินเจนะสูบานบ่พูดกับเมนนะคุยกันนะ สู้ได้ไหมเนาะว่างี้ มาเจอฝนอย่างเงี้ยคิดไปคิดมามองเห็นเพื่อนข้างๆนะ หลวงพี่หลวงพ่อนะท่านอายุ70แล้ว เราอายุ60นะเขา70นี่เราจะสู้ไม่ไหวบ่คิดในใจนะก็เลยมองดูว่ายังไงเราต้องสู้วะใช่ไหม รุ่นผมนี่มีเจ้าวาดอยู่2องค์นะครับอายุ72ท่านก็มาอบรมนะ มา จนว่าจบโครงการเหมือนกันนะครับจบโครงการผมชื่นชมมากเลยรุ่นแต่ท่านไม่ได้มานะช่วงนี้นะมาก็มาน้อยแต่ปีนี้รุ่น47ของผมก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ เรามาเราได้ความรู้ มาเพิ่มความรู้นะครับได้สหธรรมิกเยอะมากมายทั่วประเทศเลยนะครับมีงานมีการก็ ติดต่อครูบาอาจารย์ไปช่วยงานสมมติว่าท่านอยู่ที่วัดของท่านนะฮะ ว่าจะเป็นงานปฏิบัติธรรมนะฮะก็โทรเกรงเกรงจะมีเบอร์โทรบอกทุกองค์นะครับก็บอกกันนะครับ ว่าให้ไปช่วยงานที่นั่นตรงนี้นะครับมีครูบาอาจารย์พร้อมนะครับเราต้องช่วยเหลือกันนะฮะเพราะว่าถ้ามีงานมีการนะครับแล้วทีนี้ ทุกท่านที่มาณที่นี้นะครับมีความตั้งใจสูงมากเลยนะฮะผมเชื่อเลยนะครับเพราะว่าอย่าง ปีนี้ มีขาดไม่กี่องค์นะครับ อยู่2องค์แค่นั้นเองนะครับที่ผมดูนะครับที่ว่าไป ยัง กลุ่มของผมไปคนองค์หนึ่งนะฮะแล้วก็กลุ่มองค์ไหนไม่รู้นะครับมันจะเป็นกลุ่ม2นะไปนะครับ หรือว่าอยู่เยอะนะครับมีความตั้งใจสูงนะครับอย่างรุ่นผมนี่ มาไม่กี่วันนะไปแล้ว 2-3 นะครับพอไปถึงวัดสุวรรณประสิทธิ์อีกเจออีก 4-5 องค์ แสดงว่า บุญนะฮะบุญเขาไม่ได้แค่นั้นเองนะถ้าเราจะอยู่ได้นะอยู่ไปจนตลอดโครงการนี้ว่าเป็นบุญของเรานะครับก็เราจะได้ เอาประสบการณ์ต่างๆครูบาอาจารย์มา บรรยายความรู้ถวายความรู้พวกท่านนะแต่ภาควิชาการต่างๆนะครับให้เรามีความรู้นะครับณเวลานี้แล้วนะครับทุกคนทุกท่านนะฮะ ที่มาอยู่ณที่นี้ ใกล้จะจบโครงการแล้วเหลืออีก 3-4 วันนะครับวันอยู่ไม่นับวันกลับไม่คิด อีก3วันนะครับ 3-4 วันแค่นั้นเองนะครับภาษาทหารก็บอกว่าวันอยู่ไม่นับวันกลับไม่คิดนะ พรุ่งนี้24 25 26 27เราก็ถ่ายรูป28ถ่ายรูป29นั่งสมาธิ วันอยู่ไม่นับวันกลับไม่คิด อีก4วันกว่าๆนะครับ แล้วเราผ่านมา20กว่าวันแล้วฮะ แค่นี้เราจะสู้ไม่ได้เลยฮะได้นะครับเราวิปัสสนานะครับ เราได้นะทำหน้าที่ของเราอย่างดีนะครับเพราะว่าการที่มาอยู่ตรงนี้นะเป็นหมู่เป็นคณะนะครับ เราก็อาศัยซึ่งกันและกันนะครับอาศัยซึ่งกันและกันก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและชื่นชมพี่น้อง ครูบาอาจารย์นะครับ วิปัสสนารุ่น 49 นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านมีความอุตสาหะนะครับตั้งจิตตั้งใจนะครับมาอบรมนะครับ มาฝึกหัดปฏิบัติตนนะครับ ถือว่าที่นี้เป็นแหล่งความรู้นะครับ แหล่งความรู้นะครับ ก็เราก็จะได้เอาความรู้ตรงนี้นะครับ ไป สอนไปแนะกับชาวบ้านเราหรือพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเรา ที่วัดที่วาของเรานะครับ แล้วก็ พี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยปีนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ มีน้อยนะมีน้อย และปีนี้ก็โควิดมาอีกแล้วนะเป็นห่วงมากเลยนะครับทุกท่านอยากให้ ใส่หน้ากากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะยังไงก็แล้วแต่นะครับให้ป้องกันตัวไว้เลยนะครับ ครับให้เราป้องกันตัวไว้นะครับเป็นการดีที่สุดนะ save คือเรา save ตัวเองไว้เลยนะ save ตัวเองไว้นะครับ อย่างน้อยๆเราก็ป้องกันไว้นะครับเพราะว่า โควิดมันมาแรงมากปีนี้นะเป็นห่วงมากเลยนะครับเป็นห่วงสุขภาพนะ บรรดา พระครูบาอาจารย์ที่มานี้นะครับบางท่านก็อายุมากไม่แข็งแรงก็พยายามนะครับ พยายามพักผ่อนให้เต็มที่นะครับเวลาพักผ่อนเราก็พักผ่อนนะครับคือการที่จะมาเสวนากันก็ลดน้อยลงแล้วนะครับเราก็พยายามพักผ่อนมากๆนะครับ พักผ่อนแล้วก็มีพระครูบาอาจารย์ก็มีต้มน้ำไว้ให้ฉันอยู่ครับน้ำยาตรงนั้นท่านก็เห็นทุกคนนะ ยานั้นนะ มีประโยชน์มากนะครับน้ำร้อนนะอากาศหนาวๆอย่างนี้เราก็ฉันไปนะฮะ ป้องกันนะป้องกันความหนาวป้องกัน ไข้หวัดได้เหมือนกันนะครับ สมัยพวกผมนะฉันทุกวันนะฮะ ผมนี่คนหนึ่งนะที่เป็น มาเนี่ยโอ้ยเมื่อก่อนนี่ว่าเป็นไข้โดนฝนไม่ได้เลยครับ ผมมาเจอยาที่นี้นะเราก็ได้ฉันได้ไปก็กินยาไปได้ก็ มันก็ถือว่าร่างกายเราอยู่ได้นะพร้อมที่จะ ปฏิบัตินะครับพร้อมที่จะรับฟังคำสั่งของครูบาอาจารย์ที่ท่านถ่ายทอดความรู้ให้นะครับ มีความตั้งใจสูงมากนะครับ เหมือนอย่างสุภาษิตที่ หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนดังยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้ก็เพียงคนอย่าเสียทีที่ตนได้เกิดมานะครับ ในท้ายที่สุดนี้ กับผม ขอรัตนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บุญบารมีศีลบารมีทานบารมีที่ท่านทั้งหลายได้อบรมมาจงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นคารวะปัจจัย ส่งผลให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ จงปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงจงมีแต่ความเกษมสำราญเจริญด้วยสิริ สุขสวัสดิ์พูนพิพัฒน์เปี่ยมล้นด้วย โลกียสุขทุกประการเทอญ
ครับก็ขอบคุณนะครับพระอาจารย์มาให้กำลังใจกับพระคุณเจ้าที่เข้าอบรมโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 49 ในนามของพระคุณเจ้า พร้อมครูบาอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรอ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และคุณงามความดีทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์ได้เพื่อปฏิบัติมาจงมาเป็นพละเป็นเดชะเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้พระอาจารย์โชคชัยจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและเจริญในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจนเข้าสู่มรรคผลนิพพานด้วยเทอญ